บรรยากาศ ริมคลองพระอุดม ใกล้สวนจันทร์ เรือนแรมรอนสื่อตะวัน ปทุมธานี ก็จะแสนคลาสสิก ประมาณนี้ ชีวิตของคนเรา ถ้าไม่เอาแต่เคร่งเครียดเกินไป รู้จักพักผ่อนหย่อนใจ หาเวลาออกมาสัมผัส บรรยากาศที่ร่มรื่นตามธรรมชาติ แล้วสูดอากาศเข้าปอดให้เต็ม ทำจิตใจให้สดชื่น รื่นรมย์ อย่างนี้อย่างน้อยๆสักสัปดาห์ละครั้ง ชีวิตก็ได้กำไรแล้วครับ